สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ แนวคิดการฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ แนวคิดการฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ อาร์ โอ เอ็ม จะฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ อาร์ โอ เอ็ม แบ่งออกได้เป็น สี่ แบบคือ Active Exercise คือให้ผู้ฝึกออกแรงขยับข้อต่อเองทั้งหมด สอง Active Assistive Exercise คือให้ผู้ฝึกออกแรงขยับให้เต็มที่ก่อนแล้วใช้แรงจากภายนอก สาม Passive Exercise คือให้ผู้ช่วยหรือใช้แรงจากภายนอกเป็นผู้ขยับตลอดพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อโดยผู้ฝึกไม่ได้ออกแรงเลย สี่ Passive Stretching Exercise คือผู้ช่วยหรือผู้บำบัดช่วยดัดยืดเพื่อเพิ่มพิสัยเพื่อเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวข้อในกรณีที่ข้อติด การฝึกความอ่อนตัว เจริญกระบวนรัตน์ได้กล่าวว่า ความอ่อนตัวของข้อต่อหรือความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ คือความสามารถของการเคลื่อนไหวของข้อต่อหรือกล้ามเนื้อที่ได้ระยะทาง ช่วยทำให้กล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อ เอ็นยึดข้อต่อ เยื่อหุ้มข้อต่อ และเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่อยู่บริเวณรอบกล้ามเนื้อและข้อต่อส่วนนั้นมีการยืดยาวออก วิธีฝึกยืดเหยียดของกล้ามเนื้อ Stretching การยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่นิยมมากที่สุดมีอยู่ สี่ ประเภท การยืดเหยียดแบบอยู่นิ่ง Static Stretching หนึ่ง Active Stretching คือการออกแรงยืดกล้ามเนื้อด้วยตนเอง สอง Passive Stretching คือการออกแรงยืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยมีแรงภายนอกมากระทำ การยืดเหยียดแบบมีการเคลื่อนไหว Dynamic Stretching เป็นวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เกิดจากกล้ามเนื้อหดตัวและยืดเหยียดอย่างต่อเนื่องทำในลักษณะโมเมนตัมทำให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวได้เต็มช่วงการเคลื่อนไหว ส่งผลให้ความตึงของกล้ามเนื้อลดลง อัตราการเต้นของหัวใจและอุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้น ช่วยพัฒนาระบบประสาทและกล้ามเนื้อที่จะไปเสริมความเร็วในการเคลื่อนที่กำลังกล้ามเนื้อเป็นต้น การยืดเหยียดแบบกระตุ้นระบบประสาทและกล้ามเนื้อ Proprioceptive Facilitation Stretching กล้ามเนื้อ การยืดกล้ามเนื้อแบบกระตุ้นการรับรู้ของระบบประสาทกล้ามเนื้อ เป็นวิธีการยืดให้กล้ามเนื้อหดตัวต้านกับแรงภายนอก มี สาม วิธีดังนี้ หนึ่ง. เทคนิคการยืดเหยียดค้างไว้ผ่อนคลาย Hold Relax สอง. เทคนิคกล้ามเนื้อหดตัวผ่อนคลาย Contract Relax สาม. เทคนิคยืดเหยียดค้างไว้ผ่อนคลายพร้อมด้วย พร้อมด้วยกล้ามเนื้อตรงข้ามหดตัว Hold Relax with Agonist Contraction เทคนิคยืดเหยียดค้างไว้ผ่อนคลาย Hold Relax หนึ่ง. ผู้ฝึกสอนยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬา ให้เกิดความรู้สึกตึงเล็กน้อยค้างไว้ สิบ วินาที สอง. จากนั้นให้นักกีฬาค้าง กล้ามเนื้อที่ได้รับการยืด โดยผู้ฝึกสอนออกแรงต้านไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวค้างไว้ หก วินาที สาม ผู้ฝึกสอนออกแรงยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬาอีกครั้ง โดยที่นักกีฬาผ่อนคลายกล้ามเนื้อไม่ออกแรงต้าน จะทำให้ขาถูกดัดไปตามแรงผู้ฝึกสอนที่ออกแรง ทำค้างไว้ สามสิบ วินาที เทคนิคการหดตัวผ่อนคลาย Contract Relax หนึ่ง ให้ผู้ฝึกสอนยืดกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬา ให้เกิดความรู้สึกตึงเล็กน้อยค้างไว้ สิบ วินาที จาก สอง จากนั้นให้นักกีฬาออกแรงต้าน แรงจากผู้ฝึกสอนจนสุดพิสัยการเคลื่อนที่ สาม ผู้ฝึกสอนออกแรงยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬาอีกครั้ง โดยที่นักกีฬาผ่อนคลายกล้ามเนื้อไม่ออกแรงต้าน จะทำให้ขาถูกดัดไปตามแรงของผู้ฝึกสอนที่ออกแรงทำค้างไว้ สามสิบ วินาที เทคนิคยืดเหยียด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อตรงข้ามหดตัว Hold Relax with Agonist Contraction หนึ่ง ผู้ฝึกสอนยืดกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬาให้เกิดความรู้สึกตึงเล็กน้อยค้างไว้ สิบ วินาที สอง จากจากนั้นให้นักกีฬาค้างกล้ามเนื้อที่ได้รับการยืดโดยฝึกสอนออกแรงต้าน ไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวค้างไว้ หก วินาที สาม ผู้ฝึกสอนออกแรงยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬาอีกครั้ง โดยนักกีฬาออกแรงกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงข้าม กับกล้ามเนื้อที่ได้รับการยืดเหยียดจนเกิดการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นอีก ค้างไว้ สามสิบ วินาที สี่ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการกระแทก จากภาพหากมีส่วนต่างระหว่าง Mobility และ Flexibility มากเกินไปจะไม่ดี รูปขวามือ แสดงว่าเรามีความสามารถขยับข้อต่อได้น้อย ควบคุมได้ยาก เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ความสามารถในการเคลื่อนไหวต่ำ ประสิทธิภาพในการเล่นกีฬาลดลง ทำให้นักกีฬาเคลื่อนไหวร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ประโยชน์ของ Mobility Training หนึ่ง ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายและเล่นกีฬา สอง กระตุ้นระบบประสาทให้พร้อมที่จะออกกำลังกายและเล่นกีฬา สาม เพิ่มศักยภาพในการเคลื่อนไหวจากการออกกำลังกายและเล่นกีฬา คำแนะนำการฝึก หนึ่ง คำแนะนำการฝึกความอ่อนตัว หลักและวิธีการปฏิบัติในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อพัฒนาความอ่อนตัวจะต้องเน้นการเคลื่อนไหวของข้อต่อที่สัมพันธ์กับกลุ่มกล้ามเนื้อเอ็นกล้ามเนื้อ และเอ็นข้อต่อ เป้าหมายการยืดเหยียดเพื่อเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Range of Motion และความยืดหยุ่น หนึ่ง ควรมีกิจกรรมร่วมกับการอบอุ่นร่างกายก่อนฝึกทุกครั้ง สอง ในท่าทางยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหว ควรปฏิบัติ แปดถึงสิบ ครั้ง ต่อท่า ท่าละ แปดถึงสิบ ครั้ง หรือประมาณ สิบถึงสามสิบ วินาที ต่อท่า สาม การฝึกความอ่อนตัวแบบกระตุ้นหรือมีแรงกระแทก ควรทำก่อนจะมีการเคลื่อนไหว หรือช่วงเตรียมร่างกาย สี่ การฝึกความอ่อนตัวแบบนิ่งอยู่กับที่ แนะนำให้ยืดเหยียดหลังจากการมีกิจกรรมทางกายหรือการฝึกสำเร็จแล้ว คำแนะนำการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Mobility and Stability Training คือการฝึกเคลื่อนไหวของข้อต่อ เสริมความมั่นคงของข้อต่อ นักกีฬาควรฝึกก่อนที่จะฝึกเพื่อพัฒนาศักยภาพทางกาย เราไม่สามารถฝึกแค่เพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่ออย่างเดียว ต้องประกอบด้วย สอง ส่วนคือ Mobility ที่หมายความว่าความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ และ Stability ที่มีความหมายว่าสามารถในการสร้างความมั่นคงของข้อต่อ ความสำคัญของความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Mobility หนึ่ง ความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Mobility บ่งบอกถึงคุณภาพของข้อต่อ สอง นักกีฬามีความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Mobility ที่ดีจะส่งทำจะส่งผลทำให้มีความสามารถในการเคลื่อนไหวดีขึ้น สาม นักกีฬามีความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Mobility ที่ดีทำให้ร่างกายมีความทำให้ร่างกายมีการทรงตัวที่ดี สามารถรักษาสมดุลของร่างกายในการเคลื่อนไหว การฝึกในนักกีฬาฟุตบอล ในขณะที่ฝึกซ้อมหรือแข่งขันฟุตบอล กล้ามเนื้อจะมีการหดสั้นและยืดออกเสมอ ความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อและความสามารถในการเคลื่อนไหว กีฬาฟุตบอลจึงต้องมีคุณภาพพร้อมสำหรับกิจกรรมการฝึกซ้อมหรือแข่งขัน ฟุตบอลต้องการกล้ามเนื้อ เอ็น ข้อต่อที่ต้องพร้อมกับการเคลื่อนไหว ระบบการออกกำลังกายแบบโปรแกรม Design System การฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Planning การวางแผน เมื่อได้ข้อมูลแล้วนำข้อมูลนักกีฬามาสรุปและนำข้อมูลสรุปที่ได้มาพิจารณาวางแผนให้เหมาะสม โดยการวางแผนประกอบไปด้วย หนึ่ง กำหนดเป้าหมายและวิธีการวางแผนในแต่ละช่วงฤดูกาล สอง ใช้หลักการฝึกใด หรือแนวทางใดมาประยุกต์ใช้ในแต่ละ Block of Training การฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ ควรจัดอยู่ในโปรแกรมการฝึกซ้อมทุกครั้ง ทั้งช่วงเตรียมร่างกายและช่วงหลังการฝึกซ้อมเสร็จ การฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Flexibility Mobility กับหลักการฝึก Principle of Training ไม่ว่าจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ ให้เริ่มจากการฝึกปรับพื้นฐานก่อน เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ และให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง มีคุณภาพ โปรแกรม training โปรแกรมฝึกซ้อม เมื่อวางแผนและออกแบบการฝึกซ้อมแล้วต้องนำไปฝึกซ้อมแก่นักกีฬาให้เกิดประสิทธิภาพที่สุด โดยโปรแกรมการฝึกซ้อมจะประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงสร้างของโปรแกรมการฝึก สอง ปัจจัยภายในโปรแกรมการฝึกซ้อม ตัวอย่าง ท่าฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ สรุปแนวคิดการฝึกความอ่อนตัวและการฝึกเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ อันดับแรกคือ วิสัยทัศน์ของการเคลื่อนไหว อาร์ โอ เอ็ม โดย อาร์ โอ เอ็ม แบ่งได้เป็น สี่ แบบคือ Active หรือทำด้วยตนเอง แบบ Passive หรือมีการ หรือมีแรงภายนอก วิธีการยืดเหยียดมี สี่ แบบ ได้แก่ การยืดเหยียดแบบอยู่กับที่ การยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหว การยืดเหยียดแบบกระตุ้นระบบประสาทกล้ามเนื้อ และการยืดเหยียดแบบมีแรงกระแทก การฝึกความอ่อนตัว คือการที่สามารถทำให้ได้เต็มพิสัยของการเคลื่อนไหว อาร์ โอ เอ็ม ความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ Mobility คือความสามารถเข้าถึงพิสัยของการเคลื่อนไหวแบบ อาร์ โอ เอ็ม สำหรับในการฝึกนักฟุตบอล ควรนำวิธีการฝึกความอ่อนตัวและความฝึกความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อ ไปประยุกต์ใช้การออกแบบโปรแกรม